ไปที่พี่สังแป้วอ่าใช่ครับได้ครับนั่นนึ่นะคะรลอช่างก้านะคะตช้าค่ะอุ๊ยออกไม้ด้วยนะดัาเองไว้ก่อนพร้อมะสามสองหนึ่งไปวันนี้ก็คู่กันมาออกงานเลยครับแต่จากที่มีข่าวออกมาแล้วคั้งกางกับอย่ะ เป็นยังไงคะทุกคนได้มีการพูดคุยหรือยงไงบ้างคะที่ก่อนมาก็ได้คุยกันครับก็ว่าจะมานะอะไรเงี้ยครับก็ต้องถามถึงความสมัครสะดวกใจของแต่ละฝ่ายแต่ตอนนี้ทุกคนก็แบบโอเคเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าน้องเขาโตพอที่จะแฮนเดิลเรื่องทุกอย่างได้ย่างเงี้ยครับแล้วเขามองว่าแบบนี่มันคืองานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องพวกนี้แบบมันสบายมากใช่ไหมถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกเลยไหมคะมุกหลังจากที่แบบว่าลดสถานะกันใช่ใช่ค่ะเป็นัไงคะเจอกัน นี่เป็นการร่วมเฟรมกันครั้งแรกเลยนะสองพวกเราอ่ะก็ก็ก็โอเคค่ะก็ถามไทยสารทุกสุขดิบว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยได้เจอกันก็ได้ได้ถามว่าแบบตับที่บ้านเป็นยังไงแบบไม่เป็นไงก็ยังยังหวังดีกต่อกันใช่นี่มีประมาาไหมเพราะว่าเหมือนแบบอาจจะแบบหลังจากที่มีข่าวออกมาอะไรเงี้ยก็มีทั้งด้านดีได้ไม่ดีอะไรจริงๆแล้วผมพอผมมาอยู่ตรงนี้มันก็รู้สึกว่าแบบ ก็ยังสบายใจกับเขามากๆเพราะฉะนั้นเราผมไม่ได้มีความรู้สึกอดอัดหรืออะไรเงี้ยครับไม่มีเลยครับเพราะว่ารู้ก็พอวันถึงปุ๊บเขาเป็นคนชวนผมคุยก่อนด้วยซ้ำอะผมก็เลยแบบเฮ้ยไม่อยากให้เขาเครียดใช่ครับผมก็ใช่ครับเข้ามาเข้ามาทักทายอย่างเงี้ยผมก็จะแบบเอ้ยผมก็อุ่นใจนะจริงๆแล้วแล้วผมก็ชวนพยายามชวนเขาคุยเหมือนกันเพื่อแบบไม่ให้รู้สึกประมาทที่พี่บอกครับแต่ก็ไม่มีเลยนะครับวันนี้ตอนแรกเราเราหวั่นใจ้วยว่าเอ้ยน้องเขาจะโอเคกับเราหรือว่าอะไรยังไงฮะับ ที่จริงมันก็เป็นเรื่องที่เราสองคนคุยกันแล้วครับมีแล้วเซทีนี้คือผมก็บอกกับน้องตลอดแล้วก็น้องก็บอกผมตลอดว่าเราก็ยังหวังดีต่อกันได้นะถึงแม้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราหวังไว้แต่ก็สุดท้ายแล้วความเป็นพี่เป็นน้องเนี่แหละมันก็ยังอยู่ตลอดไปครับหมายถึงว่าสิ่งที่เราดีๆสิ่งดีๆที่เราเคยให้กันมันก็ยังอยู่ตลอดไปอย่างอย่างแบบครแบบเล็กเก่งไหรือมที่แบบอ๋อก็ไม่ไม่หรอกค่ะจริงเขาก็ เขาก็ยังอยู่ในฐานะพี่ของหนูจริงๆเราก็รู้จักในใสายใจคอกันประมาณนึงหนูก็รู้ว่าเออพี่เขาก็ยังหวังดีกับหนูแหละอะไรเงี้ยแล้วก็เออที่ผ่านมามันก็ที่ที่มันเป็นแบบเนี้ยก็เป็นเพราะว่าหวังดีเหมือนกันที่ที่มันต้องเป็นแบบนี้ยนะค่ะเห็นนะวันนี้เองก็คือทั้งคู่ก็คือมันเยียวยาจิตใจตัวเองไปได้แค่ไหนแล้วครับสำหรับผมใช่ไหมครับมผมก็อย่างที่บอกก็ทํางานทุกวัน,นครับแต่ก คิดถึงสิ่งดีๆที่ที่เคยมีที่เคยให้กันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรติดค้างแล้วครับถามอะไรนะคะเยียวยาใจไปถึงไหนแล้วก็โอเคอล้ค่ะมันก็แบบข้ามบรรผ่านช่วงที่แบบรู้สึกเออ่ระบากไปแล้วอะไร่ที่แบบเลิกมาตั้งแต่ทั้งามดน่ากันไม่ดีแต่ที่เองก็ยังเป็นที่ที่สามารถร่วมงานกันได้หมดก็ร่วมงานกันได้อยู่แล้วคือจริงๆก็ จริงๆก็มันเป็นแบบนี้เพราะความหวังดีคือพี่ไม่อยากให้หนูแบบเสียใจหรือไม่อยากให้แบบไม่อยากให้รู้เสียใจอีกอ่ะเ<ๆ>ขา<อ>เขาก็เลยตั้งใจที่หวังดีให้ให้มันเป็นแบบนี้เลย้ะคะแล้วหนูก็ผ่านช่วงที่หนูไม่เข้าใจอะละที่แบบแล้วตอนนี้เข้าใจแล้วม,มันมีการเคลียร์ใจกันไปแล้วใช่ไหมคะหลังจากที่อบอกว่า แต่มันจะมีช่วงอุ้มคืมแหละเวลาเราเลิกกันอะไรเงี้ย<ม>ช่วงอุ้มคืนที่มันแบบยังไม่รู้เหตุผลตามฝ่ายตามเหตุผลตัวเองเยอะไรเงี้ยมันผ่านการเคลียร์ใจหลังจากที่เราผ่านกันไปนานแค่ไหนจริงก็เคลียร์กันมาตลอดที่ให้ความสัมภาษณ์ไปครับเราจะเป็นคู่ที่แบบจับ่าคุยกันนะเนาะเพราะแบบเฮ้ย hey, แบบ well be now แบบตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วหรืออะไรเงี้ยเราทําอะไรกันอยู่ความรู้สึกเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะเราต้องคอยคอยดูเรื่องแบบแคร์เรื่องความรู้สึกกันแบบทุกๆวันนะครับเพื่อให้แบบเราเป็นวันที่เราฝันไว้จริงๆอ่ะแต่ มันมันไม่ได้จริงๆเงี้ยเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่างคุณบอกก็คือเราก็ต้องเคารพกันสินใจกันแล้วก็แล้วก็หวังดีต่อกันไปข้างหน้าต่อครับน้ว่ัน้มุกแลพะพารูปที่เคลียร์ใจไปแล้วคือมันโล่งใจไหมว่าแบบอ่ะเราเข้าใจเขาแล้วเขาเข้าใจเราแล้วอะไรเงี้ยหนูก็หนูหนูก็เข้าใจทุกอย่างแล้วแหละแล้วหนูก็แบบอยากเอออยากให้พี่เขาแบบโชคดีอย่างเงี <laughs> ้ยอยากให้แบบเจอเรื่องดีๆเหมือนกันค่ะตัวหนูเองก็แบบทำงานแล้วก็ อ๋อครับ <S <S <c oughs> ที่บอกไปครับก็จริงจริงนะครับเรียนจริงๆคือตอนเนี้ยเวลาเนี้ยคือความคิดของเรามันยังมันอาจจะยังไม่ตรงกันนะครับ <c oughs> แต่ในอีก3าปีเงี้ยผมมั่นใจว่าแบบเราจะเป็นอีกคนนึงเลยอะ่ะเราจะเป็นความคิดเราจะเปลี่ยนไปมากๆถ้าตอนนั้นมันมันมันใช่เราก็ยังสามารถกลับมาคุยกันได้ <c oughs> เพราะมมรว่าผมรู้สึกว่าเราไม่ได้มีเรื่องไม่ดีต่อกันเลยหมายถึงว่า ตั้งแต่ที่ตลอดเวลาที่อยู่กับน้องหรือว่าน้องดูแลผมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเรื่องอะไรที่มันไม่ไม่ดีที่เราทําให้มันรู้สึกว่ามันไม่ไม่ดีอ๋อไม่มีใช่อันนี้มั่นใจมากครับอย่างตัวปัญหาที่มันสามารถที่เราบอกว่าอย่างเช่นนะแม็กส,สัมภาษณ์ว่าแบบว่าเป็นที่แบบแม็กเองเราแบบไม่สามารถแก้ไขาบางอย่างได้อะไรอย่างเงี้ยเออตัวนั้นแหละคือบกแต่ว่ามันคืออะไรที่เราแบบไม่สามารถจริงๆแล้วมันมันผมเชื่อนะครับว่าเป็นเรื่องคนสองคนที่แบบว่ามันมีเรื่องที่ต้องปรับ ะครับปรับกันอยู่แล้วในตลอดเวลาแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าถ้าการที่ที่ผมการที่ผมเป็นแบบตัวของตัวเองมากๆเลยเงี้ยแล้วแล้วเขาก็เป็นตัวของเขาเหมือนกันอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็ไม่อยากให้ใครมาเปลี่ยนทั้งหมดเพื่อเราถูกไหมพี่าบางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะเห็นแก่ตัวมากเกินไปหรือแบบเออเราเราก็ยังอยากเห็นเขาว่าแบบมีอนาคตที่ดี นความสุขที่ดีเราไม่อยากไปเห็นแก่ตัวว่าแบบเราอย่างเงี้ยครับใช่เพราะฉะน,นั้นแล้ววังดีเสมอขอบคุณค่ณะมีกันแบบขอโทษขอโทษอะไรกันไหมคะเราเข้าใจแมระพิอธิบายเราว่าเออเขาไม่สามารถแก้ปัญหาบางอย่างได้อะไรอย่างเงี้ยหนูหนูเข้าใจแล้วละค่ะจริงๆแบบตอนแรกก็โกรธเขามากเลยนะคะแบบว่า มันกระทันห,หันในหล,ห,ลหลายอย่างายอะไรเงี้ยโกรธมาก<ช>แต่ว่าแต่ว่าแบบตอนนี้ก็เข้าใจแล้วค่ะคือคือ,คอด้วยความที่เรารู้ว่าในฐานะเพื่อนแบบเราอาจจะไม่ได้อยู่ในฐานะบางสถานะแต่ว่าในฐานะเพื่อนอะเราเห็นมาตลอดว่าเขาแบบเป็นคนที่น่ารักแล้วก็แคร์เพื่อนมากเพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่าหนูในฐานอยู่ในฐานะนี้กับเขาก็น่าจะดีค่ะความรักครั้งนี้ทำทำให้คู่เราโตขึ้นขนาดไหนครับผมว่าเราเติบโตกันในทุกๆวันที่เราอยู่ด้วยกันจริง ายถึงว่าเราแชร์ทุกโมเมนต์แล้วก็นั่งคุยกันในทุกๆเรื่องว่าแบบเราควรจะทํำยังไงสิ่งนี้เราควรจะทํำยังไงสิ่งนั้นอะไรยเงี้ยมันทําให้เราได้เรียนรู้กันแล้วก็เราก็ช่วยกันแนะแบบบางเรื่องที่ผมไม่รู้นอ้องเขาก็สอนผม,มยอะไรเงี้ยครับ อย่างผมก็เคยปรึกษาน้องแล้วว่าแบบสัมภาษณ์นี่ทำยังไงดีอะไรเงี้ยใช่วันนี้วันนี้แบบมีการแบบคุยกันไหมคะว่าเออเดี๋ยวต้องเจอแล้วแบบหนูหนูหนูไม่รู้ว่าแบบมีแพทย์เพียงเราสองคนคือคิดว่าแบบเป็นการร่วมงานแบบหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ครับแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ไม่มีปัญหาอะไรครับแน่นอนครับเพราะว่าก็คุยคุยกันว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวจะไปออกงานด้วยกันนะเหมือนว่ามีงานนี้มีงานนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้พูดว่าแบบเฮ้ย ทำไงดีหรืออะไรใช่ผมแต่วันที่เขาสั่มเดี่ยวเขาก็แบบพยายามที่จะทักมาว่าเอ้ยมันมันมันโอเคไหมคือเขาก็เครียดมากที่จะแบบที่ที่ต้องออกมาพูดก่อนไงค่ะเราต้องมุกว่ายังไงหลังจากที่ฟังคำสามภา์ของแม่ในวันนั้นเราอ๋อก็คือมุกก็บอกเขาเลยว่ามุกแบบเออมุกก็ขอบคุณนะที่ที่เขาก็ยังพูดบางส่วนที่มันมันเป็นความความพลาดของเขาอะไรเงี้ยความความรู้สึกที่เขากิลตี้ต่อเราอะไรเงี้ยค่ะ บายใจแล้วน้องวันนี้มันก็ถือว่าเหมือนยกวกเขาแล้วก็แบบแก้ปัญหาอะไรต่างๆที่มันแบบว่าอาจจะคาใจทั้งสองฝ่ายใช่ไหมฮะครับค่ะจริง<ช>ๆแล้วมันมันก็ผมผมก็เชื่อว่าเรายัางยังอยู่ในสถานที่หวังดีกันต่อกันจริงๆนะพี่แบบว่าไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงหรือว่าจะอยู่ตรงไหนเงี้ยผมก็ยังรักเขาแล้วก็เป็นห่วงเขาเหมือนเดิมเ่ะ อค่ะอะไรนะคะรู้สึกอะไรอ๋อก็อยากให้ดูแลตัวเองแล้วก็ถ้าดูแลตัวเองดีๆอย่างที่หนูพูดทุกอย่างหนูวางดีมาตลอดนั่นแหละค่ะแล้วเรื่องของแฟนขับอาจจะมี่อนที่เข้าใจแล้วไม่เข้าใจอะไรอย่มีกคใับในเรื่องของแฟนลับนะครับก็ ขอบคุณที่ทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ถ้าคนที่ไม่เข้าใจผมก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าอันนี้มันคือสิ่งที่ที่ที่ผมเป็นจริงๆแล้วก็ผมไม่เคยไปโกหก,กใครครับไม่ว่าจะกับกับแฟนคลับหรือว่ากับน้องมุกหรือว่ากับคนที่ผมรักผมผมไม่ไม่ไม่โก,โก,โกรหกดีกว่าครับครับเพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณทุกคนมากครับอขอบขอกอะไรคนที่แบบเทียร์ค่ะเป็นผู้เราคะก็ ก็ขอบคุณทุกคนมากมากนะคะมีได้อ่านข้อความเหมือนกันก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าพวกเราก็ทํางานกันต่อพวกเราก็ยังแบบป้าบอบกันเหมือนเดิมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะแล้วก็ตัวมุกเองก็ทำงานนั่นนี่โน่นมุกก็มีไปเที่ยวไปเที่ยวบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้แบบเศร้าอะไรแบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะโอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะมเอคุณให้หนึ่งนะลูกได้หนึ่ พี่แม็กเดินเต้นหน้าเพราะไายมันทับพี่มุกเดินหน้าลูกไฟมันจะเข้าหน้าไม่เคยอยู่ร่วมเฟรมกันเลยเตียมที่มุกกล้องพี่พีนะนง